แนะแนวเลขเด็ดประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นวันออกพรรษาซึ่งจะมีประเพณีตักบาตรเทโวเป็นการทำบุญตักบาตรในวันที่พระพุทธเจ้า เสด็จลงจากเทวโลกในวันมหาปวารณาคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือวันออกพรรษา แล้วเราก็จะเข้าสู่การได้ทำบุญใหญ่นั่นคือการทอดกฐินซึ่งทุกท่านสามารถร่วมบุญใหญ่ได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนับจากวันออกพรรษา ซึ่งทางช่องจึงขอเชิญชวนทุกท่านไปร่วมบุญใหญ่กันแค่ปีละครั้งเท่านั้นที่ทุกท่านจะร่วมได้ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น สำหรับแนวทางการมีโชคมีลาภนั้นจากหลายๆท่านที่มีความเชี่ยวชาญแม่นยำทางด้านอักขระตัวเลขนำโชค ขอย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบุญกรรมและโชควาสนาของแต่ละบุคคล มาพบกับท่านแรกกันเลยครับอาจารย์แก้วซึ่งเร็วๆนี้อาจารย์แก้วได้ไปร่วมพิธียกรูปแกะสลักหินหลวงปู่สวงในอิริยาบถท่ายืนที่ใหญ่ที่สุด และจะมีพิธีเบิกเนตรอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดสนสทาราม จึงขอเชิญชวนทุกท่านที่สะดวกเดินทางไปร่วมพิธีในครั้งนี้กัน สำหรับรอบนี้เรามาดูกันว่าอาจารย์แก้วจะให้อะไรเลขเด็ดกับเราบ้างจากพิธียกรูปแกะสลักหินหลวงปู่สวง เพราะว่าวันนี้วันนี้ก็มีการขึ้นว่าวโดยอาจารย์สาโรจน์
เออ
ตอนนี้กำลังเย็บว่าวอยู่เพราะเมื่อวานนี้หลวงปู่ไปนิมิตให้อาจารย์สาโรจน์มาทำว่าวเห็นแกพูดเป็นภาษาเขมรว่าหลวงปู่พูดสั้นๆว่าอะไรเอาทำว่าวโดยการเย็บถุงปุ๋ยสิบห้า
เออ
สิบห้าอะไร แกก็ แล้วแกก็
อาจารย์สโรจน์ก็มา
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์สโรจน์ก็มา
ใช่เพราะว่าแกแกก็มานึกถึงความหลังสมัยก่อนที่ว่าหลวงปู่ หลวงปู่สวงใช้ให้แกกับเอ่อเสี่ยวอแล้วกำนันสัญชัยเนี่ยไปยกหินไปยกหินที่วัดคูแท่นแล้วไงเนี่ยเอ้ยไปวัดวัดวังหินที่วังหินยกหินมาแล้วก็มาเอาไว้ที่
ครับครับ
หลังวัดคูแท่นบ้านยายแนบกับลุงตรง แกก็บอกว่าหลวงปู่ให้ยกหินมาทำไมอะไรไม่รู้แต่ก็ยกก็ยกมันหนักนะน่าดูเลยแปลแกเพิ่งมาถึงบางอ้อวันนี้เองว่าอ๋อยกหลวงปู่องค์ใหญ่นี่เองยกหินนี่เองที่ปริศนาธรรมของหลวงปู่
ครับ ครับ
อืม นะ
ถ้าไม่เอาโชคบ่
อ่ะได้เด้เอาเลยมา อ่ะงวดนี้มีอะไรเออ
อ่ะ งวดนี้ อ่ะสองห้าสองแปด
งวดนี้สองห้าสองแปด
สามตัวเลขสามตัวก็มีหนึ่งหกแปด
เลขสามตัวมีหนึ่งหกแปด
สองแปดสอง
สองแปดสอง
สองสองแปด
ครับครับ
อะไรนะมีอะไรบ้างเอาเอาช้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 าๆอีกทีอ่ะ
สำคัญ สองแปด
อืม
สองห้า
อืม
สองแปดสอง
อืมฮึ
หนึ่งหกแปด
อืมฮึ
สำคัญมากเลขสองแปด
นั่นสามสองแปดอืมสามสองแปด
สองแปดนี่จะออกบ่อยมากเลยปลายปีเพราะว่าพี่อูจะถูกบ่อยมากเพราะเออมันตรงกับวันเกิดของหลวงพ่อเกษมเขมโกสองแปดพฤศจิกายี่แปดพฤศจิกา
อืมครับ
อืม
เออผมผมไปทำพิธีที่กำแพงเพชร
นะ
ได้ เก้าสองแปดแล้วก็มาทำพิธีหลวงปู่
อืม
ทะเบียนรถที่ ครับเมื่อวานเนี่ย
เนอะ
ทะเบียนรถที่อัญเชิญหลวงปู่ขึ้น
ที่เนี่ย
ก็สองแปด
อ๋อเหรอ
ลงท้าย เครนยกหลวงปู่ขึ้นก็สองแปดลงท้าย
อืม และสำหรับท่านต่อมาแน่นอนครับว่า ท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านตัวเลขให้โชคให้ลาภอาจารย์สมจิต ซึ่งในช่วงนี้ท่านต้องมีภารกิจดูแลพี่สาวด้วย แต่ก็ยังนั่งสมาธิเพื่อหาแนวทางมาให้กับทุกท่าน อานิสงส์ในครั้งนี้อาจจะส่งบุญมาถึงพวกเราก็ได้ เรามารับฟังอาจารย์สมจิตกันเลยครับ
ครับ
เออสวัสดีครับอาจารย์สมจิต อ่า
ครับ สวัสดีครับ
ครับเอออ๋อนี่อยู่ที่อยู่ที่ไหนอยู่ที่สุรินทร์เหรอ
ครับ อยู่ที่สุรินทร์เสร็จ
อ่า
ครับเสร็จแล้วเสร็จพิธีแล้วก็นั่งคุยกันอยู่
อ๋อ <laughs> อ่าคนคนเยอะไหมคนเยอะไหม
เออ นะ ก็ทยอยไปเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าคนครับ
เหรอ
เก็บของ
อืมอ๋อนี่มากันหลายคนหรือไง
ครับ อันนั้น
มากันหลายคนเหรอ
ผมมาผมมาสองคนครับมาสองคนสุชาติก็มาอีกสายหนึ่งครับผมมาจากขุขันธ์ศรีสะเกษ
อ๋อ อืม อ๋ออ๋อเธอก็ไม่ไกลไม่ไกล
นั่นนะมาทางลัด
ไม่ไกลกันใช่ไหม
ไม่ไกลกับจากศรีสะเกษมานี่เจ็ดสิบสามกิโล
อืม อืม
นั่นน่ะเจ็ดสิบสามกิโล
อืม
ก็เลยมาถวายหลวงปู่โอ๊ยถวายอาไก่
งวดนี้มีอะไร เลขไหนสวยๆบ้าง
ก็มีสองแปดหกครับสองแปดหก
สองแปดหก
ครับ ครับแล้วก็
อืม
สองเก้าเจ็ดครับ
สองเก้าเจ็ด
ครับสองตัวก็แปดสองกับเจ็ดหนึ่งเมื่อคืนได้ครับ
อืม
เป็นเลขนิมิตสองคืนติดๆครับ
อืม เหรอ
ครับเมื่อคืนก็มาฝันว่าพี่สาวตาย
อืม
<laughs> เออตายกันในมือผมเลย
แสดงว่ายังอยู่อีกนานแล้วเนี่ย
ครับแล้วก็อายุของแกก็เจ็ดสิบเอ็ดครับคืนก่อนก็ลูกศิษย์ลูกปู่ อ่ามาบอกเป็นผู้หญิงก็มาเขียนให้
อืม
เขียนให้สองแปดหกแล้วก็
เออ เออ
อ่าแปดอ่าแปดสองเมื่อคืนเนี่ยมาฝันเห็นพี่สาวตายเลยพอดีอ้าวอายุแกก็เจ็ดสิบเอ็ดตัวโอ้สงสัย ควานซื้อลอตเตอรี่ <laughs> หมดแผงเลยนี่แถวนี้
<laughs>
ครับนั่นแหละ
อาจารย์สมจิตต้องกลับไปขู่ขันอีกใช่ไหมเนี่ย
กลับครับกลับกลับไปให้แกแกเดินยังไม่ได้ครับเดินยัง
เออ เหรอ
อ่อนครับขาแกยังอ่อนอยู่
แล้วลูกหลานไม่มีเหรอลูกหลานอ่ะ
มีครับมีแต่มันไม่เหมือนเรานะครับไม่เหมือนเราเวลาเปลี่ยนเป็นเพิดเปลี่ยนอะไรเช็ด
เหรอ
ทุกอย่างทำให้แกทุกอย่างครับ
เหรอ
หุงข้าวหุงปลาครับนั่นนะแต่ผมก็จะไปถ้ำคูหาสวรรค์วันที่สามนี่ก่อน
อืม ไปวันที่สาม
เดินทางครับครับเดินทางวันที่สามไปถ้ำคูหาสวรรค์ไปทอดกฐินนั่นนะไปงานกฐิน
เออ แล้วก็ ทอด ทอดกฐินวันไหนนะ
อ่าวันที่ห้าครับ
อ๋อตรงกันโอ้ผมยังอยู่ที่วัดวัดป่าเลไลเนี่ย
ครับ
ที่ที่น
เออเยอะเลยครับวันที่ห้าตรง
ที่นนทบุรี เพราะว่าผมอยู่สองวันเลยตั้งแต่วันที่สี่เขาเป็นจุลกฐินฮะตั้งแต่ทอผ้าเลย
อ๋อ เออ
วันที่สี่ทอผ้า
<laughs>
จนให้แล้วเสร็จแล้ววันที่ห้าตอนเช้าทอดวัดป่าเลไล
อืม
สำหรับหลวงตาวันชัยที่มีอีกาคอยติดตามนำคาบเอาสิ่งแปลกๆแม้กระทั่งตัวเลขมาให้ท่านเป็นประจำ และในวันออกพรรษาหลังจากออกรับบาตรเทโวแล้วอีกาตัวเดิมได้คาบเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรมาให้ เรามารับฟังหลวงตาวันชัยชี้แนวทางเลขเด็ดให้กับทางช่องเลยครับ
จ้าเจริญพรจ้า
นมัสการครับเอ้ยวันนี้ที่วัดตักบาตรเทโวไหมฮะ
ตักแล้วจ้า
เสร็จแล้วเหรอฮะ
จ้า
อ๋อ อืม อ๋อก็มีคนเยอะไหมฮะ
<laughs> ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่หรอกจ้าเพราะฝนมันตกจ้ะ
แล้วที่ผ่านที่ผ่านมางวดนี้มีมันจะมีเลขอะไรดีๆหน่อย
ก็ไอ้กามันให้ที่ว่าส่งไลน์ไปให้นะจ้ะ
เหรอ
มันคาบคาบเหรียญหลวงพ่อคูณนะจ้ะ
คาบเหรียญหลวงพ่อคูณมา
จ้ะคาบเหรียญหลวงมันไปค้นค้นหาของนั้นมันก็ไปคาบเหรียญหลวงพ่อคูณออกจ้ะ
อ๋อคืออยู่ในกุฏิของ หลวงพ่อเนี่ยเหรอ
ค่ะจ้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 ะ
อ๋อ
แต่ทานไว้เวลานั้นเขาเอาอาหารไปซุกไว้แล้วเขาเวลาหิวเขาก็ เขาก็ไปหาเขี่ยแล้วก็ไปคาบเหรียญออก
อืม
เหมือนก็ที่ว่างวดที่ว่ามันออกศูนย์สองนะครับ
อืม
เลย ศูนย์สองที่ว่าคาบในหลวงรัชกาลที่เก้านะจ๊ะ
อืมแล้วก็เหรียญหลวงพ่อคูณในปีไหนอ่ะ
อืม ปีสามหกจ้ะวันที่ยี่สิบแปดจ้ะมันสร้างจ้ะมันสร้างจ้ะมันคาบมันพฤหัสที่แล้วนี่จ้ะ
วันสร้างหลวง ไม่ใช่วันที่ยี่สิบแปดปีอะไรนะฮะ
ปีพศสามสิบหกเดือนมิถุนายนจ้ะ
อืม มิถุนา
รุ่นรุ่นเจริญพรจ้ะ
รุ่นเจริญพร และก็มาต่อกันที่พระอาจารย์ยนต์จากที่เคยโด่งดังจากคาถาทะลุเลขสำหรับวันนี้พระอาจารย์ยนต์ท่านให้เลขมาดังนี้ หมายเลขเจ็ดศูนย์แปด ศูนย์แปดหก เจ็ดเจ็ด และเจ็ดหก และสำหรับเลขในขันน้ำมนต์คือ และสำหรับสุดท้ายแล้วนั่นก็คือหลวงปู่เทพสื่อวิญญาณ ที่มักจะให้เลขเด็ดๆตรงมาแล้วในครั้งแรกที่ให้กับทางช่อง นั่นอาจจะแสดงว่าหลวงปู่คงจะมีบุญสัมพันธ์กับทุกๆท่านก็ได้ เรามารับฟังหลวงปู่เทพให้แนวทางในการปฏิบัติธรรมพร้อมทั้งให้พรกับทุกๆท่านและเลขเด็ดที่ท่านจะให้ วันนี้ตักบาตรเทโวป่ะเนี่ย
ไม่ใช่โยมเขารู้กว่ายังไงเขาก็มาออกพรรษาปุ๊บแกก็เตรียมมาอาหารแห้งมาพร้อมมาตักเลยให้มันเสร็จไปไม่กี่คน
อ๋อ อ๋อฮะดีดีแล้วงวดงวดเนี้ยงวดนี้อะไรอะไร
เอองวดนี้โชคงวดนี้อาตมาได้ได้หกสาม
หกสาม
แต่แต่สามตัวสามตัวนะมันมีสามตัวมันมีสามหกศูนย์อันนั้นแหละ
สามหกศูนย์
เออปูไอหลวงพ่อก็มาเอาสองตัวก็มีมีอะไรนะมีเก้าสาม
เออเก้าสาม
เออแต่นั่นแหละ
อืม
เพราะไอ้หลวงตายาวเขามาขอนะแต่โยมแก๊สไม่เห็นมาเลยโยมแก๊สนี่เรื่องเลี้ยงควายไม่ยอมมา
หลวง โยมแก๊สคือใครฮะ
โยมแก๊สคือว่าแม่เขาเนี่ยเป็นน้องน้องพ่ออาตมาจุนี้แกมาขอแล้วได้สามตัวห้าสามศูนย์อย่างนี้นะ
อืม อืม
แกมามาขอตอนวันหวยออกปุ๊บแกจะทำหมากพลูบุรีอย่างนี้แกก็เอามีขนมไข่ขนมอะไรมาอาตมาก็สวดภูมิก็ให้ออกนะถ้าออกออกให้ถูกถ้าออกไม่ถูกจะออกนะมันเป็นบาป
อืม อืม
จุดนี้เขาก็ออกให้ห้าสามศูนย์แล้วนู่นนะเออนั่นแหละแต่ว่าวันวันวันหวยออกโยมก็จะมาแต่แต่ตอนนี้ก็มีลุงปู่ลุงตายาวแกชอบมามาช่วยสร้างศาลาใกล้เสร็จเลยนะ
แล้วหลวงตาหลวงตาก็อยู่ที่ไหน
อ่าอลิชัย เขาอยู่บุรีรัมย์เขามาตั้งแต่ทุ่มดินนู่นแหละเขาเขาเป็นพระอยู่บุรีรัมย์ท่านนี่แกศรัทธาแล้วแกมาเอาหวยให้อาตมาสวดแล้วทีนี้มันก็ถูกแกก็ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาทำวัด
อืม
มันจะลืนไว้นะ
อืม
<laughs> แล้วนี่แกก็แกก็มาสวดก่อนแกเอาไปขุดเอาให้อะไรแล้วคนมาให้อาตมาสวด
อืม
สวดไอ้ชุดนี้ก็เลยเลยก็มาได้สามหกศูนย์เท่านั้นแหละแต่ละสองตัวมันได้เก้าสาม
อืม แล้ว อืม
อะไรมันก็เจริญไวนะ <laughs> แต่อาลีชัยอาลีชัยโฆษณามาแต่ว่าโยมเขาโทรมาว่าอาตมาอยู่สำนักอยู่ไหนแกถามนี่นะโอ้วัดสำนักอาตมามีใครค่อยรู้หรอก
อืม
<laughs> มันอยู่ในกลางป่าไอ้แถวหมู่บ้านช้างยังไม่รู้เลยแต่อาตมาก็อยู่อย่างนี้แหละปลูกต้นไม้ดูแลอย่างนี้แหละ
อืม
สำนักสงฆ์นี้เจ้าคณะอำเภอเขาถวายให้ ไอ้ที่ดินมันที่สปกแต่ป่าไม้มาทำให้สิบห้าไร่ ไอ้เจ้าคณะอำเภอนี่รองเจ้าคณะอำเภอเขาว่าไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่นี่แหละ ว่าไปที่ไหนมีวัดที่นั่นเลยทีนี้มันที่อาตมาไม่อยากได้วัดหรอกอริชัยถ้าเรามีสวดบ่อยๆสวดเมตตาสวดดวงวิญญาณที่ยมทูตก็ปล่อยมาให้มารับบุญกุศลอย่างนี้นะ
อืม
ตั้งแต่เรียนมาจากไอ้หลวงตาเขาแห้งหลวงปู่สวงนี่แหละหลวงปู่อาจนี่แหละ
อ่า อ่า
แต่ทีนี้อะไรก็เมตตามาหมดแหละแต่ว่าเราให้อยู่นิ่งๆอย่าไปกลัวอยู่เนี่ยอาตมานี่ผีไล่จับพระนะ
อืม ฮะ
ผีไล่จับพระนะหนีไปหมดแล้วอาตมาอยู่องค์เดียวแต่ก่อนที่นี่มาสี่องค์แล้ว
เหรอ
เออจับพระนี่จะผีก็มันมีชื่อด้วยชื่อแม่นางอุดมผีป่านี่แหละ
มาจับพระยังไง
เออแล้วก็พระไหนไม่สวดมนต์ไม่อุตริด้วยเนี่ยกลางคืนตีหนึ่งเขามาดึงลากแล้ว <laughs> วิ่งนั่น
เหรอ <laughs> เออ
แต่ถ้าไม่ขึ้นตีไม่ขึ้นตีให้มันเรียนบวงสรวงให้ไปปราบผีปราบอะไรในพวกที่โยดโยมที่ว่าเขาไปฆ่าท้องตายฆ่าลูกในท้องนะโยมเออปราบดวงสัพเพสีวิญญาณที่ใครที่ว่าฆ่าลูกในท้องแล้วมันมันติดตามตลอดนะทีนี้มันเรียนแล้วโยมก็มาสวดมันก็หายเอออาตมาก็ต้องคาถานะก็คาถาที่ปลุกเสกไงใช่หรือคาถาฤาษีตาไฟหรือคาถาตาทิพย์หรือคาถาเมตตามีโชคมีชัยอย่างนี้นะ
อืม
แต่ว่าสมมติว่าอาตมาก็ท่องคาถาไปโอมกราจารกายมเจจาเจลมเจจาเจงมจิงจาปราปราจากามกาจาปราอมพระโชพุทธมุบุทายะอืมมะมะปัญญานุภาเวนะมะมะมิตานุภาเวนะมะมะกรุณานุภาเวนะมะมุทิตานุภาเวนะมะมุวิกานุภาเวนะนะชาริติขอให้เกิดเปิดบารมีโอมาปาโลเซโอปาโลเซปาโลเซปาโลเซกระท่องคาถาสวยไม่ใช่เขมรหรอกคาถาหลวงปู่ เขาแห้งเขาก็พูดสวยเหมือนกันแต่ก่อน
<laughs>
หลวงตาสวยอาตมากันใหญ่เขมรบ้านอย่างนี้แต่มันจ้องใหญ่นะ
แล้วตอนนี้ที่สำนักสงฆ์เรากำลังจะสร้างอะไรอยู่ตอนเนี้ย
เสาเหล็กนะกลัวมันจะไฟมันจะช็อตตรงนี้เอาสายสำรองไปลองสายไฟแล้วก็มัดสายเหล็กนะ
อืม
ไปซื้อมาเมื่อกี้ เออแล้วก็ยกสูงเลยทีนี้ สูงหกเมตรนู่นแล้ว
มันมีช้างมาเหรอแถวเนี้ย
ฮะ โอ้ช้างมันมันหลุดไม่มามันมันไม่รอดมันมันมันนี่มันมันมันพ้นนะหกเมตร
แล้วมันมาแถวนี้ด้วยเหรอช้างอ่ะ
โอ้ก็อาตมาอยู่ในหมู่บ้านช้างเลย
อ้าวแล้วเขาเดินไปเดินมาแถวเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่มันจะมามันจะผ่านหน้าวัดอาตมาแหละงาช้างใหญ่นั่นก็อยู่นี่แหละก็อยู่หมู่บ้านอาตมาก็อยู่บ้านหมู่บ้านสามสิบหลังคานี่แหละ
อ๋อที่ถ่ายเรื่องเออเออของอาจารย์พนมน่ะเหรอ
เออพวกนั่นอาจารย์พนมเขาก็มาสวดอยู่นี่แหละก็ไอ้ผู้ใหญ่เหมาที่องค์บากเนี่ยก็ก็เป็นผู้ใหญ่เป็นญาติอาตมานี่แหละแต่
อืม อืม
มีงานอะไรก็อาตมาโทรให้แกไปรับไปแห่นาคแห่งานอย่างนี้นะ พระชุดนี้นี่ ไม่ค่อยมีพระแกเท่าไหร่แต่ว่าท่านท่านไม่กลัวผีหรอกแต่แต่ศาลาของเรามันมันเจริญไวนะอันใช่
<laughs>
มันเจริญไวเนาะ
เออ
คนนั้นก็ใช่สายใช่มาก็เออมาทำบุญเกือบเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นเนี่ยมันไปไหนปูนทรายเนาะโนวัดเนาะนี่โยมนี่ก็มาจากกรุงเทพนี่
อืม อืม อืม
เออถ้ามันขาดสังกะสีนี่แกก็อารู้เอาสังกะสีเหลือหกแผ่นนะในกระทามุ่งเสร็จแล้วเมื่อวานนี่อาตมาอาตมาคิดถึงอริชัยนะเอ๊ะอาตมาเดินมาก็เยอะไม่มีไม่มีไม่มีคนไหนที่จะชี้แนะการสร้างบุญสร้างกุศลอย่างนี้นะโดยมาก เอออย่างนี้ เออแล้วจุดนี้ก็เลยอาตมาก็เตรียมตะขอไว้ให้อยู่
อืม
ตะขอช้างนี่แหละเดี๋ยวก็ว่างๆถ้า อาตมาไปเดินเล่นเขาก็ถวายไอ้แหวน แหวนหางช้างดอกมันเป็นหางช้างดอก ที่หน้านี่มาอยู่เนี่ยศาลาเราไปถึงปีเลยอาตมาไปอยู่ที่ไหนก็ถ้าอาตมาไปที่ไหนเนี่ยโยมเขามามาปุ๊บก็สร้างศาลาเนี่ยชุดนี้ก็เลยพระมาอยู่เยอะชุดนี้เลยก็ผีหลอกพระพระก็นี่ทิ้งอาตมา บางบางบางองค์ก็ว่ายังไงเออถ้าอายุหกสิบนะพระรุ่นอายุหกสิบกว่านี่แหละ เขาติ้งกระทาเขาอะไรชุดนี้พอแต่ตีหนึ่งปุ๊บผีมันมาหาแกแกวิ่งร้องให้มาหาอาตมาเนี่ยแกว่าถ้าไม่บอกหวยเขาเขาจะจับผีใส่ตรงปุ๋ย
อ๋อใส่ถุงปุ๋ย <chuckles>
เออถ้าผีไม่บอกหวยแก พอแต่ตีหนึ่งก็ช่วยด้วยหลวงปู่เทพช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรนึกว่าช้างหลุดมาอาตมาก็ตกใจเหมือนกันนะเนาะช้างมันเยอะในตั้งอยู่ในป่าเนี่ยอยู่ในข้างหมู่บ้านช้างนี่ตั้งห้าร้อยตัวนะ
<chuckles> อืม โอ้ห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยตัวไม่ใช่น้อยนะบ้านหนึ่งนี่ บ้านญาติอาตมานี่บางบางหลังนั้นก็ ห้าหกเก้าตัวนู่น อาตมาเลยไม่อยากไปอยู่อ่ะเออดีแล้วแหละมีสายบุญมา ช่วยมันเจริญไวนะมันเจริญเร็วแล้วก็เราก็ปฏิบัติไปปลูกต้นไม้สวดมนต์ไป แกอยากได้เหมือนขี้ผึ้งอริชัยเอาไปนี่แหละ แกได้สองตลับแกก็ขี่เครื่องบินเป็นพระนะว่าพระอาจารย์เอาไปทำไมเขาว่าอยากเจออาตมาแล้วเขาก็ดีใจก็ได้ของชำร่วยได้ขี้ผึ้งน้ำมันช้างลกช้างคนนี้นะอาตมาทำขี้ผึ้งเมตตา ชุดนี้เลยมีคนโคราชนี่แหละมีโยมแหลม เขาเอาไปตั้งแต่อริชัยเอามาอาตมาส่งไปตลับหนึ่งแกไปขายที่ดินอยู่ที่คลองเตยแกได้สองร้อยห้าสิบล้าน ได้เรืออะไรนี่แหละแกว่าจะมาทำถนนให้ด้วยนะ
เออดีดี
แกได้กำไรห้าห้าสิบล้านนี่แหละ
อืม
แต่อาตมาฟังหูไว้หูนะอริชัย
อืม
เพราะเขาก็เขายังไม่เคยเห็นสำนักอาตมานะ
ครับ
เออเดี๋ยวว่าอาตมาก็ว่ามีของดีไหมหลวงปู่เทพ ว่าโยมอาตมาก็มีอยู่ส่งส่งที่อยู่มาอาตมาก็ส่งให้อาตมาก็ไม่เคยเป็นพระที่เวิ้งก็อยากไม่ให้เมตตาทุกคน
อืม
ถ้าใครทำดีก็ได้ดีถ้าใครทำไม่ดีก็จะว่าพระก็มันโดนเหมือนกันแหละ
<chuckles>
<laughs> ก็ยมทูตเขาเคยบอกเนาะ เห็นก็บอกว่า เหมือนอาตมานั่งอยู่สมาธิอยู่ไม่อยากจะโทรไปหาลิชัยเพราะว่าเกรงอกเกรงใจญาติโยมก็
เอ็ม
เอ่อทำทำงานข่าวเหมือนกับว่าเอออย่างนี้เนี่ยมันหายากนักข่าวมาหาอาตมานี่ยังตำรวจอะไรบางทีก็มาทดสอบอาตมาว่า ไปโกหกหลอกลวงโยมไหมอย่างนี้นะ พอมาปุ๊บสวดออกสี่หกอย่างนี้ก็พูดไม่ออกได้ชุนี่ เออตัวเดียวเลยสวดออกสี่หกอย่างนี้นะ
อืม
ทีนี้เขาก็มีเงินปุ๊บเขาก็ไปสร้างห้องน้ำเขาก็เป็นลูกศิษย์ตลอดไปเลยอย่างนี้
<laughs> ดี
ถ้าโยมมีบารมีมันก็ออกมันก็ถูกถ้าโยมบารมีไม่มีมันก็ออกสองตัวถ้ามีบารมีเยอะมันก็ออกตรงสามตัวถ้ามีบารมีไม่เยอะมันก็ออกโต๊ดอย่างนี้นะ
อืม
แต่มันเกี่ยวกับบางคนถ้าเราสวดปุ๊บเราบอกว่าเออหลวงปู่สวงหลวงปู่เข้าแห้งองค์เทพองค์อินทร์องค์พรหมครอบจักรวาลในพุทธเจ้าตั้งเก้าแสนจักรวาล ขอให้เกิดเปิดโชคเปิดเจ้าแม่สามพันปีเจ้าภูเขาเจ้าแม่เขียว ผู้มีฤทธิ์เดชครอบจักรวาลนี่จะเอาโชคที่กองสลากมาญาติโยมเขามาขอจะมาสร้างบุญสร้างศาลาถ้าให้เกิดโชคมาแล้วเขาจะให้สร้างศาลาสร้างถนนหนทางให้คนชราลูกกำพร้าเขาให้ทานนะ
อืม
ทีนี้ก็มันก็ออก เราต้องสวดภูมิด้วยนะสวดภูมิแล้วก็ขอเขาแล้วก็มีหมากมีพลูก็ค่าไอ้ไอ้ค่าครูก็สองร้อยยี่สิบเจ็ดเท่านั้นแหละ
อืม
มันต้องมีค่าครูและขนม ขนมไข่ก้อนละห้าบาทนี่ก็มีน้ำแดงแล้วก็ มีข้าวมีขนมมีกล้วยอะไรแล้วก็ทีนี้ถ้ามุดว่าอาตมาไม่ได้สวดเปิดผ้าก็ให้ไปจุดธูปมันก็บางทีก็เขาให้สองตัว
อืม
บางทีก็ให้สามตัวตรงนี่นะมันยากถ้ามุดว่าบางคนเขาเขาเคยทำความชั่ว ไว้ช่วงนี้ ก็โดยมากบุญเขาไม่เข้าทางเขาเขาก็ไม่ให้หรอกคนไหนที่ปูปูปลาปลาเขาชอบทำบุญไม่ถือตัวถือตนนี่เขาเหมือนก็อยากเปิด เอาตังค์มีให้สร้างบุญแกแกเหมือนว่าแกแกไม่ไม่รวยแต่แกทำบุญอย่างนี้นะ
อืม
แล้วคนโยมไม่เคยโกหกคนอย่างอริชัยอย่างนี้เออพูดโฆษณาบางคนก็พูดตรงไปตรงมาอย่างนี้แบบว่าดึงองค์เทพองค์อินหรือว่า ไอ้พระพุทธเจ้าผู้มีฤทธิ์เดชอย่างนี้แล้วก็ ยมทูตอย่างนี้
อืม
แปลงร่างมาเขานั่งอยู่เขาดูทุกตารางนิ้วนะ
อืม
แต่บาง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 คนไม่กลัวบาปพระก็เหมือนกันบางคนไม่กลัวบาปทำให้เสื่อมศาสนา คนสุดท้ายมันก็ร้อนเนื้อร้อนตัว สึกไป นี่แหละมันไปที่รับกรรมกันไป อาตมานั่งอยู่นี่โอ้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เอง เขาให้ท่องคาถายมทูตเขาถาตะกอนอาตมาไม่เชื่อหรอก เขาแปลงร่างมานะแปลงร่างเหมือนพระพุทธเจ้าเลยแต่เขาตัวใหญ่เขานั่งยองยองยอง อาตมาเลยบอกว่าคาถาเขาพูดนะเขาไม่ได้เขียนหนังสือให้นะโยมก็บอก
อืม
อย่าลืมมาตั้งนะโมสามจบก็สอนสยังพุทโธจีธัมโมจีสังโฆจีถ้าใครไม่ดีต่อพระพุทธเจ้าหรือพระประธานหลวงปู่หลวงตาหรือตัวของข้าพเจ้าอย่างนั้นขอให้ยมทูตในลากดวงวิญญาณลงนรกสี่ร้อยเก้าสิบห้าคุ้มด้วยเถอะสมาสมานะโมพุทธายะ ถ้าไปกินน้ำก็ขอให้ปูพญานาคไม่พ้นพิษใส่ กินน้ำที่ไหนก็โดนอ่ะ มันจะเรือที่ไหนก็ถาก็อาตออาตยางอาตุอาตยางอาตุอาตยะ แต่เราท่องเฉพาะอยู่นี่นะถ้ามุดว่าใครปองร้ายมันก็โดน แต่เราท่องคาถาของเราอยู่ในเฉพาะในพระประธานนะเราไม่ต้องไปยุ่งหรอก เออแล้วก็สวดต่อ สวดต่อชะตาหาลิชัยก็สวดสวดต่อชะตาต่ออายุอย่างนี้ก็อาตมาสวดให้เรื่อยว่าเอออลิชัยเอ้ย
ครับ ครับผม
ที่บอกญาติโยมมาช่วยสร้างสร้างบุญสร้างกุศลอาตมาก็สวดให้ต่อต่ออายุต่อชะตา เนี่ยว่านะโมเมสัพเทวานังสัพพะคาราหาจะเทวานังสุริยันจาปามุจจาตาสาสีภูโมจะเทวานังวุโทราพังปวิสาติชีโวสุกโรจะมหาราพังโสโรลาหุเกตุจะมหาราพังสัพพะพายังวินาตันติสัพพะทุกังวินาตันติสัพพะโลคังวินาตันติลคันนาอาหังวันทามิสัพพะทาสัพเพเทวามังปรายันตุสัพพะทาเอเตนะมังคระเตเชนะสัพพะสุติปวันตุเม ขอให้เกิดบารมีอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนขอให้พระพุทธเจ้าถึงเก้าแสนจักรวาลไปปกป้องรักษาไปอยู่ทั้งภูมิที่ไหนครอบจักรวาลนี่ขอให้เจอแต่คนดีๆเงินไหลกองทองไหลมาการค้าการขายการงานก็ให้เกิดขึ้น
สาธุ
เยอะๆอย่าไปเป็นทุกข์เออนี่ก็ให้พรอย่างนี้แหละ
สาธุ สาธุ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาจะมั่นคงถาวรจะต้องมาด้วยตัวของเราเองขอให้ทุกท่าน ยึดคำหลวงพ่อของเรานั่นคือความพอเพียงอย่าหลงอยู่กับวัตถุสิ่งนอกกาย อย่าอยากมีอยากได้อย่าเปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่เช่นนั้นท่านอาจจะพบแต่ความทุกข์ คนเราบุญกรรมไม่เท่ากัน แล้วทุกท่านจะรู้ความหมายว่าความสุขเป็นอย่างไร